โอเคแล้วครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose Channel กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาสอนทำ cursor เมาส์ที่โคตรเท่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมมันเรืองแสงได้นะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับอ่ะอยากรู้วิธีการทำไหมนะครับคุณผู้ชมนะโอเคนะครับให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Sweezy Cursor นะครับชื่อเว็บก็จะประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ให้เรามาทำการเลือกโหลด cursor ได้เลยนะครับมันก็จะมีทั้งแบบอืมพรีเมียมนะครับแล้วก็ธรรมดานะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยหัวข้อก็จะประมาณนี้ครับ Animal Anime Basic ค่าอะไรการ์ตูนอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ อืมผมอยากทำ cursor ให้น่ารักนะครับผู้ชมนะก็โหลดตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดไปนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อย โอเค ทีนี้ให้เราทำการเปิดตรงนี้มานะครับ เป็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับผู้ชมนะปึ๊บ อ่ะแล้วทีนี้ก็ทำการเปิดตรงนี้ไปอีกทีนึงนะครับ ให้เปิดเป็น Desktop นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไปที่ This พี ซี นะครับ แล้วก็ Drive C นะครับ Drive C ปุ๊บแล้ว Windows Windows ไปที่ Cursor นะครับผู้ชมนะ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้นี่ครับ Hello Kitty ที่เราโหลดมาล่าสุดนะครับผู้ชมนะ อ่ะมันก็จะมีให้เลือกสองแบบเป็น cursor ธรรมดาแล้วก็ cursor animation นะครับผู้ชมนะปึ๊บลากมาเลยได้เลยนะครับผู้ชมนะอ่ะลากมาอย่างนี้ปึ๊บวางกด continue นะครับผู้ชมนะเรียบร้อยนะครับผู้ชมนะ วิธีการทำต่อไปนะครับใส่ cursor ยังไงอ่าโอเคกดไปที่การตั้งค่านะครับปึ๊บทีนี้ให้เรามาที่ Bluetooth and device นะครับผู้ชมนะแล้วก็ไปที่ mouse mouse ปึ๊บมาที่ ทีนี้นะครับมาที่เมาส์ก็กดไปที่ additional mouse นะครับผู้ชมนะ setting นะครับผู้ชมนะปึ๊บทีนี้เรากดไปที่ pointer นะครับผู้ชมนะ กดไปที่ normal select นะครับผู้ชมนะปึ๊บเลื่อนหาเลย Hello Kitty นะครับผู้ชมนะ Hello Kitty โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด double click มานะครับ ทีนี้ก็กด apply กดโอเค เป็นไงคุณผู้ชมน่ารักไหมคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับสำหรับ cursor mouse สุดแสนจะน่ารักนะครับคุณผู้ชมนะแค่นี้ก็ได้แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ